เดี๋ยวนี้นะคะ เกิดขึ้นเห็นระดับ เป็นคิด เป็นได้ยิน ไม่ใช่เห็น เป็นจำ เป็นชอบ เป็นไม่ชอบ แต่ละหนึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงนะคะ ซึ่งเพราะไม่รู้จึงเข้าใจว่าเป็นเรา หรือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยั่งยืน เพราะไม่ประจักษ์การเกิดดับ
เรื่องแรกนะคะที่ถือว่าเป็นความจริงก็คือ เรื่องของหลักไตรลักษณ์ซึ่งเราถือว่าเป็นความจริงอยู่แล้วทุกคนต้องตระหนักอยู่ ในความรู้สึกของตัวเองว่าทุกขังอนิจจังอนัตตา
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
คือธรรมะเป็นเรื่องที่ศึกษาทีละคำและแต่ละคำนะคะ เมื่อกี้ใช้คำว่าไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คืออะไรคะ ไตรคือสาม
คือลักษณะทั้งสามที่คนเราเนี่ยจะหลีกเลี่ยงไม่ได้จะต้องเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นไตรลักษณ์มีสามลักษณะใช่ไหมคะ ลักษณะที่หนึ่งคืออะไร
ทุกคนเกิดมามีความทุกข์ค่ะเพียงแต่ว่าทุกข์แบบประเภทไหนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลักษณะที่สอง
อนิจจังคือความไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนตั้งแต่เราเป็นเด็กเป็นทารกแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายนะคะ
ค่ะ ไตรลักษณ์ที่สาม
ไตรลักษณ์ที่สามคือความไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตน
ค่ะ
แสดงว่าคำนี้เป็นคำจริง นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริง อนิจจัง ไม่เที่ยง ถูกต้องไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริง เพราะเป็นธรรมะ เมื่อมีจริงเป็นธรรมะ สิ่งนั้นไม่เที่ยง จึงเป็นอนิจจัง นี่คือคำสอนของผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เผินๆเพียงว่านะคะ อะไรก็ตามที่เกิดมาแล้ว อย่างเราเกิดมาก็ต้องเกิด ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย สุขบ้างทุกข์บ้าง เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างนะคะ คิดว่านั่นคืออนิจจัง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นคำสอนเพียงผิวเผินเท่านี้ ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน เพราะฉะนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่จากการได้ทรงตรัสรู้ ตรัสรู้หมายความว่ารู้ความจริงถึงที่สุด โดยประการทั้งปวงนะคะ อย่างละเอียดและลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นอนิจจัง ไม่เที่ยง ใช่ไหมคะ เพราะขณะนี้ค่ะ เห็น ต้องเกิด ถ้าไม่เกิดมีเห็นไหม คะ ต้องตั้งต้นจริงๆ เข้าใจจริงๆ จึงจะสามารถรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นมีใครบ้างคะที่ไม่คิดว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ที่มีการเกิดขึ้นจากไม่มี แค่เกิดขึ้นมีแล้วก็ดับไป และไม่กลับไปอีกเลย